สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Tiberium Wars กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปพักหนึ่งเลยนะสำหรับเกมเกมนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับคุณ Optic นะฮะเล่นเป็น nod สีเหลืองนะครับอยู่ฝั่งซ้ายบนนะฮะส่วนฝั่งขวาล่างนะคู่ต่อสู้ของเขานะครับผม gdi สีน้ำเงินนะฮะชื่อคุณ Tribunus นะฮะ Tribunus Tri Tribunus เออไม่รู้นะต้องออกเสียงไงนะผมจะเรียกว่า Tribunus ละกันฮะ Tribunus นั่นแหละนะฮะ <laughs> อ่ะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าเอ่ออะไรนะ Tournament Arena นะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับอย่างที่บอกไปนะก็กลับมาแล้วนะครับผมอ่ามาดูคอนเทนต์ในเกม Command and Conquer จักรวาลไทบีเรียนกันต่อนะไทบีเรียน Tiberium เออนั่นแหละนะฮะสักคำหนึ่งไม่รู้ต้องใช้คำไหนดีนะอ่าไม่นับ Rival นะเออจะว่าไป Rival นี่ผมไม่ได้ cast มาพักหนึ่งแล้วนะ <laughs> อ่ะก็ช่างมันนะเดี๋ยวหาเวลาทำแล้วกันนะ <laughs> ที่แน่ๆนะครับในเกมของเราตอนนี้นะฝั่งสีเหลืองเปิดเป็นโรงรถมาแล้วนะน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ละมั้งนะโอ้ไม่ใช่นะเป็นรถถังสกอร์เปียนออกมานะครับน่าสนใจนะฮะส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่าอย่างไรอ่าโรงทหารออกมาแล้วก็ปิดการทำงานไปนะออฟไลน์ไว้นะครับดึงกำลังไฟฟ้ามานะจะได้สร้างเร็วๆนะครับว่าจะสร้างอะไรขึ้นมาโรงไฟฟ้าอีกโรงหนึ่งปะไม่ใช่แต่มีโรงรถอยู่นี่นะฮะอ๋อฝั่งสีน้ำเงินมาเปิดกองรักษาด่านตรงนี้นี่เองนะ outpost นะฮะอ่าเอาเมื่อกี้มีอะไรปะทะกันเล็กน้อยโอ้รถถังอ่าสกอร์เปียนเดินทางมาถึงแล้วนะยิงเข้าไปที่ค่ายทหารนะครับ damage ก็เข้าเยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> ฝั่งสีน้ำเงินก็ซ่อมเลยนะซ่อมแซมไว้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเลือดจะเพิ่มขึ้นเร็วมากเลยนะเวลากดซ่อมเนี่ย <laughs> เอาตรงนี้ไงเนี่ยโอ้หลุมหลบภัยของฝั่งสีน้ำเงินนะมีทหารอยู่ข้างในโอเคเลือดแดงแล้วแต่ทหารไม่ออกมานะครับเพราะมันเป็นสิ่งก่อสร้างของผู้เล่นนะอ่าตรงนี้อ่ะออกมาแล้วต้องพังนะครับทหารถึงจะออกมาได้นะตรงนี้ว่าไงฝั่งสีน้ำเงินอ่ะยกเลิกออฟไลน์นะทำให้กลับมาออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับสร้างทหารยิงจรวดออกมาแล้วก็โดนรถถังเหยียบไปนะแต่ตรงนี้ว่าไงครับปืนใหญ่ Guardian Guardian Cannon Guardian Turret สักอย่างหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> แต่ที่แน่ๆนะครับไฟดับไปอีกแล้วนะฝั่งสีน้ำเงินนะโอ้โหแต่ไงครับยิงโรงไฟฟ้าทิ้งเลยนะจังหวะนี้อ่ะฝั่งสีเหลืองส่งสกอร์เปียนเข้ามาอีกคันนึงตรงนี้นะครับเจอเอ่อ Predator ยิงทิ้งนะเรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ว่าไงครับ อ้าวโรงไฟฟ้าบึ้มไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ ตรงนี้ยังไงครับ ผมว่าต้อง snipe เข้าไปที่ตัวค่ายทหารอย่างนี้แหละฮะเป็นความคิดที่ดีนะครับแต่ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองพยายามที่จะเข้าไปเหยียบนะฮะ เหยียบได้ไหมครับโอเคได้อยู่นะตรงนี้โรงทหารบึ้มไปแล้วนะครับตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะฮะทางด้านจำนวนนะครับฝั่งสีเหลืองมีจำนวนเยอะกว่านะฮะแล้วก็มีรถจู่โจมเบาเข้ามาด้วยนะฮะ Raider Buggy นะ แต่มันจะเป็นอาวุธปืนกลนะครับมันเหมาะสำหรับการเอาไปยิงทหารราบมากกว่านะอืม แต่แล้วฝั่งสีเหลืองก็ถอยทัพนะฮะอันนี้ของฝั่งสีน้ำเงินนะแท่นขุดเจาะ Tiberium นะ Tiberium Spike นะฮะ ผมว่าเขาก็แปลดีอยู่นะ เกม Command and Conquer สาม รู้สึกว่าน่าจะแปลเอ่อหรือไม่ก็เขียนทับศัพท์เป็นอักษรไทยหมดทุกตัว unit ทุกตัวสิ่งก่อสร้างทุกหลังเลยนะอืมก็ทีก็ถือว่าดีอยู่นะ โอ้โหฝั่งสีเหลืองเดี๋ยวคุณเล่นอวตารเลยครับถึงว่าเราทำไมรีบลงเอ่อ สถานีวิจัยเทคโนโลยีเหลือเกินนะ Tech Center นะ อ่าแล้วตรงนี้ก็ มีมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านนะฮะถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะครับผมจังหวะนี้ว่าไงฝั่งสีเหลืองโอ้สร้างรถถังพ่นไฟนะครับ เอามาพ่นไฟใส่แท่นขุดเจาะ Tiberium นะครับบึ้มไปแล้วนะอือหือคือรถถังพ่นไฟเนี่ยเป็น unit ที่ เปราะบางนะเนี่ยโดนยิงไม่กี่ทีก็บึ้มนะฮะอย่างที่เห็นนะครับเลือดมันน้อยด้วยแหละนะฮะคันนี้ เอ่อเป็นรถถังที่เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะเคลียร์ฝูงทหารราบแล้วก็เอาไว้รื้อถอนสิ่งก่อสร้างนะ นั่นแหละครับคือพ่นไฟแป๊บเดียวเนี่ยคือตึกถล่มได้เลยนะ damage เยอะมากนะฮะเยอะกว่าตัวรถถัง Scorpion หรือว่า Predator อีกนะ ตอนนี้ว่ายังไงเนี่ย Predator อย่างเยอะเลยนะฝั่งสีน้ำเงินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดคันนะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าคันแล้วตรงนี้มีพิทบูตามหลังมาด้วยนะ ตั้งสองคันเลยนะผมพิทบูนะ อืมแต่พอ gdi เป็นสีน้ำเงินแล้วรู้สึกแปลกๆนะไม่ค่อยชิน <laughs> ปกติ gdi เนี่ยจะเป็นสีเหลืองหรือไม่ก็ส้มนะเออซึ่งเกมภาคสามเนี่ยเขาจะเป็นสีส้มนะ อ่าแต่ว่าในจอเรดาร์เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะในตามตามเนื้อเรื่องนะแต่ตอนนี้ยังไงครับฝั่งสีเหลือง ส่งหน่วยพลีชีพเข้าไปแล้วนะฮะ Fanatic นะครับผมอือหือ แตกคู่เลยนะฮะ double kill นะฮะ Fanatic นี่เป็น unit ที่ ได้ผลดีกับทหารราบและสิ่งปลูกสร้างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาไว้พังยานเกราะก็ดีนะคือทำ damage ได้ดีกับเป้าหมายทุกชนิดเลยนะ ตัวพลีชีพนะอ่า unit พลีชีพหน่วยพลีชีพนั่นแหละเออ Fanatics นะฮะ แต่ทำไมภาษาไทยเขาถึงไม่แปล ทำไมแปลแบบผิดความหมายนี่ก็ไม่ทราบนะแต่ว่าที่แน่นะฝั่งสีเหลืองนี่สร้างป้อมปราการแห่งแสงขึ้นมานะ ป้องกันฐานทัพขั้นสูงเออ Advanced Defense นะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเหลืองสร้างรถถังล่องหนมารอบโจมตี ทุย รอบโจมตีนะ ได้รถเก็บแร่ไปคันหนึ่งนะ เท่าที่เห็นนะครับผม ฝั่งสีน้ำเงิน ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ถือว่าโดนค่อนข้างเยอะอยู่นะ <laughs> แล้วฝั่งสีเหลืองนี่ดีอย่างหนึ่งตรงที่เขามีนี่แหละ unit รถถังล่องหนนะ รถถังยิงแล้วหนีนะฮะ Hit and Run นะครับผม หน่วยลอบโจมตีก็คือเข้ามาโจมตีสักพักแล้วก็ถอยออกนะครับ ไม่ปะทะ ไม่เน้นการปะทะตรงๆนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเปรียบนะครับ จังหวะนี้อ่าไหลเข้ามาแล้วนะ ฝั่งสีเหลืองกระหน่ำยิงเข้าไปที่หอรักษาการนะครับ แป๊บเดียวบึ้มแล้วนะฮะ โอ้โห ได้ผลดีกับยานพาหนะและอากาศยานนะครับ อืม เอาไว้สอยพวกยานเกราะกับเครื่องบินนะ ส่วนฝั่งสีเหลืองกองทัพหลักก็ยังไม่ออกโจมตีนะ อ่า มีการผลิตรถถังล่องหนออกมาเพิ่มเติมอีกคันนึงนะ แล้วก็มีมาอีกคันนึงนะผม โอ้โห อย่างเยอะเลยนะ เอ่อ รถถังล่องหนเนี่ย เอาจริงๆ เป็น unit ที่ต้องใช้ skill การไมโครค่อนข้างเยอะอยู่นะ โดยเฉพาะเวลาที่คุณส่งเข้าไปโจมตีแล้วศัตรูเข้ามาป้องกันฐานได้เนี่ยแหละ ตรงนี้ไหมครับ โอ้โห ใช้ความสามารถนะ สร้างกองทัพโคลนนะ ใช่ไหม เอ่อ เออ กองทัพโคลนจริงๆด้วยนะ เป็นภาพลวงตานะ ไม่ใช่ unit อ่า ไม่ใช่ตัวจริงนะ ทำ damage ไม่ได้นะ ยิงได้แต่ทำไม่ทำ damage นั่นแหละนะฮะ โอ้โห พิทบู โดนยิงชุดเดียวเนี่ย รู้สึกว่าพังเลยนะฮะ damage แรงอยู่นะ แรงเพราะว่ามันยิงจรวดหลายลูกนี่แหละ หลายลูก เออ ระดับลิ้นพันกัน <laughs> ขออภัยนะ อ่ะ จังหวะนี้ว่าไงครับ โอ้โห ถอย อ่ะ ยิงแล้วหนีจริงๆด้วยนะ รถถังล่องหนจังหวะนี้ อื้อหือ อ่ะ แล้วกองทัพหลักว่าไงครับ ฝั่งสีเหลืองเข้าปะทะกันแล้วนะครับผม จังหวะนี้ โอ้โห มีมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านอีกคันหนึ่งนะ เสียงอย่างดังเลยนะฮะ ขออภัยนะครับ ถ้าเสียงมันเข้าไมค์นะ โอเค อ่ะ ตอนนี้ว่าไงฮะ ฝั่งสีเหลือง รถถังล่องหนก็ยังอยู่นะครับ เอามาตัดกำลังได้อยู่นะ โอ้โห แต่ว่ามันจะแพ้ตามตัวพิทบูนะ เพราะว่าพิทบูมีความสามารถในการ detect ตัวล่องหนนะ unit ล่องหนนะ อืม จะเรียกว่าแพ้ทางก็ไม่เชิงนะ จริงๆ จริงๆ พิทบูนี่ต้องแพ้ทางรถถังล่องหนสิ เพราะว่ารถถังล่องหนหรือว่า stealth tank นี่มัน damage มันเยอะกว่านะ อ่ะ อ่ะ แล้วตรงนี้ว่ายังไง ในขณะเดียวกันนะ ฝั่งสีเหลืองถอยนะครับ ผมว่าสีเหลืองนี่กองทัพหลักนี่คือเสียเปรียบทางด้านจำนวนนะ จริงๆ ฝั่งสีน้ำเงินนี่สามารถบุกเข้ามาโจมตีได้เลยนะ คือโอกาสชนะสูงมากนะ แต่ว่าก็ต้องระวังนะ เพราะว่าฝั่งสีเหลืองนี่เขามีรถถังล่องหนนะครับผม stealth tank นะ unit ที่ เอออยู่มาตั้งแต่ภาคสองใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ใช่ใช่ใช่นะ ภาคแรกยังไม่มีนะ หรือมีวะ จำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆนะฮะ โดดเด่นมากนะ ภาคสองนะครับ แต่ว่าภาคสองนี่จะเป็นรถถังที่มีเอ่อสายพานสี่ชุดมั้ง อ่า ช่างมันเถอะนะฮะ ก็ unit โจมตีแล้วหนี อ่า นี่ไงเข้ามาแล้วนะฮะ เจอพิทบูนะครับ ไหลเข้ามาพอดีนะ อ้าว แล้วตรงนี้ไม่มีอะไรมาคุ้มกันรถเก็บแร่นะครับ บึ้มไปสิฮะ ลักษณะนี้ โอ้โห โรงเก็บแร่พังไปก่อนนะ โอ้โห แล้วตรงนี้ว่าไง ฝั่งสีน้ำเงิน มีการสร้างเครื่องบินรบออก้ามาออกมาแล้วนะ ออก้า ออก้า แล้วออก้านี่มันยิง damage เยอะมากนะ นี่แหละ แต่ว่ามันโดนรถถังล่องหนสอยแป๊บเดียวก็ร่วงนะ อืม โอ้โห ออก้าจริงๆเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น unit เอ่อ เรียกว่าอะไร หน่วยพิเดทุยหน่วยพิฆาตยานเกราะนะฮะ เป็นเอ่อ Armor Assassin เออ ประมาณนั้นแหละนะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยว่ายังไงฮะ อื้อหือ พิทบูเข้ามาแตกไปอีกนะ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินจะไม่ได้ออกจากบ้านก็เพราะว่านี่แหละ ฝูงรถถังล่องหนนี่แหละนะฮะ อื้อหือ ตรงนี้ยังไงครับ สอย เน้นสอยออก้าก่อนนะ ฝั่งสีเหลือง จังหวะนี้ออก้าบึ้มไปแล้ว บึ้มตามไปอีกนะ สรุปน่าจะร่วงหมดเลยนะ ทั้งสี่ลำนะครับ อ่า สนามบินอยู่นี่นะ ท่าอากาศยานนะ แต่ว่าไงฝั่งสีเหลือง โอ้ หอบังคับการบินมาแล้วนะ Air Tower นะ มันก็คือสนามบินของฝั่ง Nod นั่นแหละนะครับ สร้างเครื่องบินทิ้งระเบิด Vertigo ด้วยนะ ทิ้งระเบิด อย่าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ damage อย่างเยอะเลยนะ นี่ไง ลงไปบึ้ม แต่ว่าก็ไม่พอที่จะพังรถถังหนึ่งคันได้นะ อ่า ได้ผลดีกับสิ่งปลูกสร้าง ป้อมปืนหลังต่อต้านทางอากาศ อ่า ใช่ครับ คือบริเวณ อ่า หลัง บริเวณหางเครื่อง โอ้ หางเครื่องไม่ใช่แดนเซอร์นะฮะ บริเวณ อ่า ท้ายเครื่องบินเนี่ยจะมีป้อมปืนนะ เอาไปยิงอากาศยานด้วยกันได้นะ <laughs> แต่เราจะไม่ค่อยเห็นหรอกครับ เอาจริงๆนะ อ่า แล้วตอนนี้ว่าไงฝั่งสีน้ำเงินยังไม่บุกนะ ไหนดูกองทัพฝั่งสีเหลืองสิ โอ้โห อวตารอย่างเยอะ สีเหลืองนี่เล่นโรงรถแค่โรงเดียวนะ ซึ่งถือว่า ค่อนข้างแปลกนะ เพราะว่าถ้าคุณสร้างโรงรถแค่โรงเดียวเนี่ย มันจะสร้าง unit ออกมา ได้ช้านะ มันจะไม่ทันสู้กับฝั่งตรงข้ามนะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็มีโรงรถตั้งสองโรงนะ อ่ะมี เอ็ม ซี วี ตรงนี้ด้วยนะ เอาตรงนี้ไงรถถังล่องหนบึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ ตรงนี้โรงเก็บแร่ อู้ สามโรงเลยนะ เยอะจัง <laughs> แล้วเก็บแร่นี่ก็ยังเก็บไม่หมดสักทีนะ เพราะว่าโดนรถถังล่องหนป่วนนะ ป่วนอยู่อย่างนั้นนะครับ ตลอดเวลาเลยนะ แต่ว่าที่แน่ ฝั่งสีน้ำเงินนี่ เสีย เอ่อ แท่นขุดเจาะ Tiberium ไปแล้วนะ ณ จุดนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะ แล้วตรงนี้ไหมครับ เครื่องบิน Vertigo บินมาอีกสี่ลำนะ เครื่องบินทิ้งระเบิด Vertigo เป็นเครื่องบินล่องหนนะ ล่องหนทิ้งระเบิดอ้อมมาตรงนี้ หย่อนระเบิดลงไป บึ้มเรียบร้อยครับผม ไม่พังนะ อ่ะ หย่อนลงไปอีกลูกนึง ตูมนะครับ รถเก็บแร่บึ้มไปแล้วนะ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินนี่ดูเหมือนว่าจะเสียหายทางด้าน economic เยอะมากนะ แต่ว่าที่แน่ๆคือเขาสามารถเก็บแร่บริเวณนี้หมดได้นะ คือสาเหตุที่ทำให้เขาสามารถสร้างกองทัพยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ได้นะ และตอนนี้ว่าไงครับ อวตารปะทะกันกับ Predator แล้ว แต่ว่า Predator ไม่สู้นะครับ ถอยหลังกลับนะฮะ จังหวะนี้ อ่า ตรงนี้มีออก้าบินมานะครับ แล้วก็ถอยกลับบ้านนะ นี่อะไร หน่วยทหารราบ อันนี้น่าจะได้มาจากการขายสิ่งก่อสร้างนะเนี่ย โอ้โห ทั้งหน่วยเหลืออยู่คนเดียวนะฮะ ท่าทางจะเหงามากนะครับ <laughs> แล้วยังไงฝั่งสีเหลือง เงียบกริบนะฮะ สีน้ำเงินก็เงียบเช่นกันนะ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงแห่งการฟาร์มกองทัพนะครับ อ่า โอ้ ฝั่งสีน้ำเงินเล่น เอ พี ซี ด้วยนะ อืม เคลื่อนกำลังทหารราบวางทุ่งกับระเบิด เรียกยานขนส่ง อืม วางทุ่งกับระเบิดนี่ไง วางทุ่ง วางทุ่งกับระเบิด ไม่ใช่ทุ่น ทุ่งนะฮะ ทุ่ง Minefield นะฮะ นั่นแหละ เอ้า รถถังล่องหนมาอีกแล้วนะฮะ อื้อหือ ตามสูตรเลยครับ โอ้โห snipe ตัว Guardian Turret ไปทีเดียวนี่ พังเลยนะ เอ๊ะ มัน Guardian Turret หรือ Cannon วะ สงสัย โอ้ จำไม่ได้ ลืมไปนี่มันเวอร์ชันภาษาไทย <laughs> อ่ะ ยังไงครับ อ่า รถถังล่องหนสามคัน เข้ามายิงรถเก็บแร่ อ่ะ เบิ่มไปแล้วหนึ่งคันนะ คันนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ เรียบร้อยครับผม พูดยังไม่ทันขาดคำไปแล้วนะ อื้อหือ อ่ะ ในขณะเดียวกันนะครับ บริเวณกลาง map ฝั่งสีน้ำเงินก็เคลื่อนทัพแล้วนะครับ อ่า รถถัง Predator อย่างเยอะเลยนะฮะ แล้วตรงนี้มี Vertigo เข้ามา support ด้วยนะ อื้อหือ แต่ว่าอวตารจะสู้ไหวนะ น่าจะไหวอยู่แหละมั้ง อื้อหือ แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห เอาทหารราบเข้าไปยืนในกองแร่ เลือดมันก็ลดสิครับ ลักษณะนี้ อื้อหือ ตรงนี้ว่ายังไง โอ้โห ยิงเลเซอร์อัดใส่กันไปไปมาๆนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน ออก้าเข้ามา support ไหม บินมาหรือยัง ยังไม่เห็นนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ Predator แตกพ่ายนะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ไม่รอดนะ เป็นอะไรที่น่าสลด และตรงนี้มี Vertigo บินมาอีกนะฮะ ฝูงหนึ่งนะครับผม เอ้า พิทบูเข้ามา โอ้โห พิทบูเจออวตารยิงไปไม่กี่ทีบึ้มเลยนะฮะ ตรงนี้ Vertigo ว่ายังไงครับ ที่แน่ๆรถถังล่องหนยังอยู่นะ ยิงโรงเก็บแร่บึ้มไปแล้วนะ แล้วตรงนี้ Vertigo จะไปทำอะไรครับ ทิ้งระเบิดใส่อะไรสักอย่าง ไม่ไม่ทราบ มาตรงนี้น่าจะมองหารถเก็บแร่ละมั้งนะ จังหวะนี้ โอ้โห ทิ้งใส่รถเก็บแร่ รถเก็บแร่ก็บึ้มไปนะ แล้วก็มาหย่อนใส่สถานีปั่นไฟด้วยนะ ซึ่งตัวสถานีก็ยังไม่พังนะ ยังอยู่นะครับ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินเหมือนเอาเงินไปละลายเล่นเลยนะเมื่อกี้ ส่งกองทัพ Predator เข้าไปอย่างอลังการนะ แต่ว่าโดนอวตารเก็บหมดเลยนะครับ มีพิทบูตามเข้าไปก็สู้ไม่ไหวนะ คือยังไงก็ต้องออกมาอยู่ดีนะ จังหวะนี้อ่ามีรถถังล่องหนเข้ามาอีกแล้วนะ เพราะว่าฝั่งสีเหลืองนี่เล่นดีมากเลยนะ ก็คือมีกองทัพใหญ่นะไว้รับมือกองทัพขนาดใหญ่ของฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ แล้วในขณะเดียวกันก็มีการส่งรถถังล่องหนไปรอบรอบทุยไปรอบสังหารนะฮะ รอบสังหารรถเก็บแร่นะที่แน่ๆนะฮะ หลังบ้านนะครับผม แล้วก็นี่แหละ ไล่รื้อถอนสิ่งก่อสร้างนะ โรงไฟฟ้ารู้สึกว่าพังไปหมดแล้วมั้งเนี่ย เออ ไม่เห็นเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงินต้องสร้างโรงไฟฟ้าใหม่นะครับเนี่ย มีตังพอไหมเอ่ย มีทราบแต่ที่แน่ๆนะ ถ้าไม่มีไฟเนี่ยป้อมปืนมันก็โจมตีไม่ได้นะ อ่า ตาม mechanic ของเกม Command and Conquer นะ ตรงนี้ก็มายิงโรงรถต่อนะ โรงรถก็พังไปแล้วนะครับ ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีเหลืองยิง เอ็ม ซี วี ต่อเลยนะครับ สถานีก่อสร้างแหละ ผมจะชอบเรียกว่า เอ็ม ซี วี นะ มันสั้นดีนะ อ่า หรือไม่บางทีผมก็จะเรียกว่าฐานใหญ่นะ ตอนนี้ยังไงครับ บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ ฝั่งสีน้ำเงินน่าจะปล่อยจอยแล้วครับ จังหวะนี้ไม่สู้นะฮะ อวตารเดินเข้ามาอย่างองอาจผ่าเผยนะฮะ เหยียบทหารราบ เหยียบทหารราบตายไป อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ โอ้โห อุ้ย เมื่อกี้มีเสียงอะไรสักอย่างหล่นใส่หลังคานะ ขออภัยนะ ถ้าเสียงเข้าไมค์นะฮะ อย่างดังเลย อ่ะ สรุปชัยชนะตกเป็นของคุณออปติกฝั่งสีเหลืองนะ จำนวน unit ก็ไม่ได้เยอะนะครับ คือถ้าเทียบกับฝั่งสีน้ำเงินนี่สีน้ำเงินเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ เนี่ยมีกราฟให้เห็นเลยนะฮะ สิ่งปลูกสร้างก็สีน้ำเงินก็เยอะกว่านะ ทรัพยากรฝั่งสีน้ำเงินก็เยอะกว่าอีกแล้วนะ อ่า มาดูสถิติกันฮะ unit โปรดนะครับผม ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็เป็นรถถัง Predator นะ ในขณะที่ฝั่งสีเหลืองนี่เป็นหุ่นสงครามอวตารนะฮะ อ่า แต่ว่าชนะเนี่ยคือไม่ได้ชนะด้วยอวตารโดยตรงนะ แต่ว่าชนะด้วย อ่า รถถังล่องหนนะ ที่ส่งไปลอบสังหาร ลอบโจมตีหลังบ้านเขานะฮะ นั่นแหละฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ